พี่ชาย ฉันหนาวจังเลย
แต่ประเทศไทยมันเย็นสบายอย่างนี้ละจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะฮะ เราจะมาแกะกล่องของใหญ่เลยในวันนี้ นี่นะครับผมเก้าอี้ Blackdeer นะครับแล้วเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า อ่ะมาดูกล่องกันรอบๆก่อนนี่เพื่อนๆ ดูนะฮะเขาก็จะมี information บอกข้อมูลนะครับของเขา นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาบอกข้อมูลกันทีหลัง นะฮะเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยก่อนเลยดีกว่า อ่ะเราจะมาดูรอบๆก่อน ถุงเขาเนี่ยก็จะเป็นถุงผ้ามาให้เลยนะครับ มีสาย ให้ถือข้างหลัง อย่างนี้แบบว่าใช้สะพายได้ อย่างนี้ เรามาเริ่มดูของจริงข้างในกันเลยดีกว่า นะฮะ นี่ เปิดออกมาแล้ว ในวันนี้เราได้มาเป็นตัว สีนี้ครับผมนี่ ฟ้าบอ่ะวิธีกางนะครับง่ายมาก จับตรงนี้ออก แล้วก็แหกออกปึ๊บ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะสามารถนั่งได้เลย สุดยอดเพื่อนๆสำหรับข้อมูลของเก้าอี้ตัวนี้นะฮะอ่าโดยน้ำหนักของมันเนี่ยที่เราพกไปเนี่ยนะฮะน้ำหนักจะประมาณ สามจุดแปดห้า กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยทำจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับผม แล้วก็ตัวผ้าเนี่ยเป็นโพลีเอสเตอร์ไฟเบอร์นะครับผมนี่สวยงามเลยนะฮะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง เก้าสิบ กิโลเลยนะฮะ แจ๋วจริงๆ ข้างหลังนะครับก็จะมีลวดลายนะครับ แล้วก็มี Blackdeer อยู่นะฮะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับผมประมาณนึง ใส่พวกกระดาษอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ หรือว่าของเล็กๆน้อยๆโทรศัพท์ใส่ไว้ในนี้ได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ใช้งานจริงกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ นั่งไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
นุ่มเบาสบายค่ะ เหมาะสำหรับไป แคมปิ้งแล้วก็ใช้งานที่บ้านได้นั่งดูทีวีได้
อ่า
เรียนออนไลน์ก็ได้
โอ้โห สุดยอดจริงฮะ
สุดยอดมาก มันแบบว่ารองรับตรงแบบแผ่นหลัง
อ่า
คือแบบมันโค้งไปกับหลังเราเลย
อ่า
แล้วตรงหูแบบก็พอดีอิงได้ เออเมื่อยๆนอนมองวิวตอนไปแคมป์
อ่า
สะดวกมากค่ะ
โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด ก็เก้าอี้ตัวนี้นะฮะ feeling การนอนก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ลองเอนหัวนะครับ ลองเอนหัว อ่า ก็จะนอนลงไปเลยนะฮะ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ผมว่าไม่เหมาะกับการเดินป่าครับ เพราะว่าเนื่องจาก อ่า ขนาดที่เก็บของมันเนี่ยค่อนข้างยาวด้วยนะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนัก ที่ถึงเกือบเกือบสี่โลนะฮะ ก็อาจจะหนัก สักหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเราไปแบบ เออ ไปแคมปิ้งแบบว่าลานกลางเต็นท์อะไรเงี้ย ผมว่า โอ้โห เป็นเก้าอี้ที่สวยมากนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่ดูคลิปของเรานะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม และต่อไปเราจะมารีวิวอะไร หรือเราจะทำอะไรเพื่อนๆรอติดตามได้เลยครับ